นี่ ถุงแดง โรยแรงนี่เนี่ย ถุงสู้ไว้นี่นะ นี่ไงภาษาเมียนมา ภาษาไทยภาษาอังกฤษ นี่ไง และ ตรามูลนิธิธรรมกาย นก มหัศจรรย์จะโบยบินบนสีแดง ไปในอากาศ นี่ไง นั่นก็เป็นคำพยากรณ์ของนอสตราดามุส มาพ้องกันกับ คือ มาพร้อมกับตราตรงนี้ได้อย่างไรเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังทีหลังหลังจากที่ตั้งนี่หลายปีแล้วเนอะ หลังจากที่ ตรานี้เนี่ย ยาวนานมากเลย พระมูลนิธิตั้งมาได้30 กว่าปี นี่ แล้วก็เพิ่ง แต่เขาบอกมาเมื่อ500 ปี แต่ว่าเพิ่งมาปรากฏในเมื่อ ไม่นานเนี่ย มันคล้ายๆนกจริงๆนะ คุณนอสซาเดมุนีเก่งๆนะ อยู่บนสีแดง เอ๊ะทำไมเก่งจังเนาะ